ไม่ต้องติดสติกเกอร์ที่หน้าไม้ให้เสี่ยงโดน DQ โอ้ วันนี้ตีมาดีๆด้วย หมดกันพอดี ไม่ต้องทนใช้ลูกกอล์ฟชนิดพิเศษ ลูก Mark Ball ซึ่งแข็งกระด้าง เราสามารถใช้ลูกอะไรก็ได้ที่เราเอาไว้ใช้แข่งขันจริงๆ หรือไว้ใช้ออกรอบ มันทำให้การซ้อมของเราเนี่ยสมจริงมากๆเลยนะครับ ตัวเลขต่างๆ ระยะเป๊ะเป๊ะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครรายเดือนหรือรายปีเป็นน้ำซึมบ่อทราย จ่ายครั้งเดียวใช้กันไปยาวๆเลยนะครับ ปีหน้าเนี่ยของเขาจะมีออก golf simulator ใหม่ชื่อ Golf Core ออกที่ PGA Show 2026 จ่ายครั้งเดียวสนามกอล์ฟออกรอบใช้เลยฟรีๆ มีเยอะสนามแน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเดิมของ TGC 2019 ซึ่งจ่ายครั้งเดียวใช้ไปตลอดชีพเลยนะครับ ที่สำคัญถ้าเปลี่ยนรุ่นของ Launch Monitor ย้ายได้เลย ถ้าใครย้ายไม่ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ การดูตัวแปรต่างๆนะครับ อยู่ในหน้าเดียว หน้าเดียวรู้หมดครบทุกอย่าง ไม่ต้องคอยเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนหน้ามานะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดถึงก็คือนี่เลย ProTee VX นะครับ ตัวนี้นะครับนักรีวิวฝรั่งเนี่ยครับเขาพูดกันปากต่อปากนะครับว่าเป็น Hidden Gem หรือว่าเป็นช้างเผือกของ Launch Monitor ในวงการกอล์ฟเนี่ยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับโอ้โหฝรั่งเมืองนอกนี่เขา Talk of the Town เล่นกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไปเจอตัวเนี้ยที่งาน PGA Show 2025 ที่ผ่านมาที่ออร์แลนโดเมื่อตอนต้นปี เขาถามผมว่าปีหน้าไปไหม ปีหน้าไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่ตื่นเต้นมากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเทคโนโลยีของ ProTee VX ปีนี้เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ หลายข้อมูลนะครับไม่ต้องนั่งตั้งแง่ว่ามันแม่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน มันฟ้องด้วยภาพให้เห็นกันชัดๆ ที่สำคัญนะครับ กลุ่มฝรั่งในกลุ่ม Facebook ที่เล่นตัวนี้เนี่ยแทบไม่มีใครให้ความเห็นเชิงลบเลย ตรงกันข้ามทุกคนต่างชื่นชมการพัฒนาซอฟต์แวร์ของ ProTee Lab ที่ไม่หยุดยั้งแม้แต่วันเดียว บางครั้งเจ้าของเครื่องใหม่ยังไม่เข้าใจวิธีการใช้งานในกลุ่มนะครับของ Facebook ฝรั่งก็จะช่วยกันอธิบายแบ่งปันหลักการการใช้งานให้มันง่ายขึ้น เหมือนเป็นชุมชนที่ช่วยเหลือกันจริง ๆ และนั่นก็คือ ProTee VX เจ้าตัวนี้นะครับ ProTee VX นะครับเป็นเซ็นเซอร์แขวนฝ้าตัวหนึ่งซึ่งโดดเด่นมากๆนะครับในงาน PGA Show แต่ว่าอาจจะต้องเป็นคนที่ รู้ของนิดนึง เหมือนกับคนที่เคยเล่น Launch Monitor มาหลายรุ่นนะครับ แล้วก็รู้ว่า pain point ของพวก Launch Monitor หรือว่า Golf Simulator เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ผมไปเจอที่ PGA Show 2025 นะครับ ฝรั่งรีวิวตัวนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนใช้เยอะมากๆนะครับ ผมเห็นสังเกตส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนอัปเกรดจากตัวเซนเซอร์ในอดีตนะครับ ซึ่งไม่มีพวก ภาพวิดีโอตอนที่ไม้กอล์ฟเข้า Impact นะครับ ตัวที่ผมเห็นเขาสวิตช์มาใช้เยอะก็คือจำพวก GC3 อะไรเงี้ยครับเขาจะสวิตช์มาใช้ตัวนี้เพราะราคามันอยู่ใกล้ๆกันแต่ฟังก์ชันมันดีกว่าเยอะ ตัวนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์แขวนฝ้า ซึ่งผมไปที่งาน PGA Show เนี่ยผมพบว่าเกือบทุกแบรนด์นะครับมีเซ็นเซอร์แขวนฝ้ากันหมดแล้ว มีอยู่ไม่กี่แบรนด์เองครับที่จะไม่มีเซ็นเซอร์แขวนฝ้า เรียกว่าน่าจะเป็นเทรนด์อนาคตปีหน้าน่าจะอัปเดตไปไกลกว่านี้ ใครที่ยังใช้เซ็นเซอร์ที่อยู่บนพื้นอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้ลื่นไหลมากๆ แล้วก็คล่องมากๆ แล้วก็เห็นข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมให้ดูว่าข้อมูลมันครบขนาดไหน แล้วก็มันใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับ จะเริ่มตั้งแต่การเปิดเครื่องเลย นะครับ ตัวนี้มัน switch on อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ด้วยสายแลนอ่ะเริ่มต้นเนี่ยเปิดเครื่องเลยนะครับ ว่ามันใช้งานง่ายขนาดไหนครับ แล้วก็double click ที่ตรงนี้ นะครับที่ ProTee Lab นะครับ มันก็จะอัปเดต ถ้ามันมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ มันก็จะอัปเดตให้ มันอัปเดตทุกเดือนเลยนะ มันจะมีฟังก์ชันใหม่ๆทุก ๆ เดือนเลย อันนี้ก็ ปุ๊บถ้าเน็ตแรงเน็ตแรงมันก็จะเร็วมาก พออัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปิดมาก็ใช้งานได้เลย หน้าที่ผมเซตไว้เนี่ยเป็นหน้านี้ หน้าที่ผมเซตไว้ประจำนะครับ เรียกว่าถ้าเราลูกกอล์ฟวางปุ๊บเนี่ย ไอ้ไฟตรงนี้มันจะขึ้นสีแดงมา แล้วก็ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า ready วางปุ๊บ พร้อมตี
Ready.
นะ พร้อมตี จริง ๆ แค่เขี่ยไปก็ไปละ มันเซ็นเซอร์มันไวมากครับ เขี่ยลูกปั๊บ มันขึ้นแล้ว ง่ายมาก นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปิดตัวซอฟต์แวร์ออกรอบนะครับของ GH Pro นะครับ มันเปิดจากโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป เริ่มต้นเข้าโปรแกรมใหม่ ก็มาที่ตัวสวิตช์ตรงนี้รูปเฟืองแล้วก็ไปที่ Game Option นะครับ แล้วก็ Connect GH Pro จริงๆมันมีหลายโปรแกรมที่มันสามารถ Connect ได้นะ มีตั้งแต่ GH Pro TGC GC Pro T Play มี E6 Connect นะครับ มี Creative Golf นะครับ เนี่ยครับ มันสามารถ Connect ได้เยอะมาก ๆ เลยนะครับ พอ Connect ปั๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว GH Pro อีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา เรียบร้อยมาแล้วเราก็กด Play GH Pro โผล่มาแล้วเรียบร้อย นะครับ เราสามารถออกรอบไปแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ ทั้งวงสวิงของเรา ได้ที่ตัว ProTee Lab เลยนะครับ เอาลูกกอล์ฟมาวางปั๊บมันก็พร้อมใช้งาน Golf Simulator ติด ProTee Lab ติด ตอนนี้รอภาพขึ้น จะเลือกเป็นออกรอบก็ได้ครับ หรือว่าเลือกเป็นสนามไดก็ได้ ผมเลือกเป็นสนามไดก่อน นะครับ สนามไดก็ประมาณนี้ รอมาโหลดแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้ผมเซตกราฟิกให้มันแรงพอสมควร การ์ดจอคอมพิวเตอร์ต้องแรงด้วย นี่ก็เป็นสนามไดเรียบร้อย แล้วก็พร้อมตี เซ็นเซอร์ไว้ขนาดไหนให้ดูเอง ปึ้งไปแล้ว ไวมาก มาดูข้อมูลกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง หน้านี้ครับเป็นหน้าที่ผมเซตไว้เกือบทั้งหมดละ ก็หน้าเดียวรู้หมดทุกอย่างไม่ต้องคอยเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนหน้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอ3มุม นะครับ Face on down the line แล้วก็ ceiling ก็คือบนฝ้านะครับ อันนี้เป็น ช็อตที่เราโดนลูกกอล์ฟว่าโดนยังไง หน้าไม้เปิดหน้าไม้ปิดลูกกอล์ฟพุ่งไปซ้ายไปขวาไปตรง ถ้าอยากดูภาพใหญ่ๆก็มาดูที่วิดีโอเลยมันก็จะใหญ่เบ้งขนาดนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นโอ้วันนี้โดนกลาง ลูกกอล์ฟพุ่งไปออกขวานิดนึงนะครับไม้กอล์ฟเข้ามาจาก Inside Out มองเห็นด้วยภาพนะครับ ไม่ต้องไปคอยนั่งดูตัวเลขแล้วก็คอยตีความว่าหน้าไม้เปิดหน้าไม้ปิดส square หรือเปล่าเนี่ยเห็นครบเลยตรงนี้มัน square แน่นอนนะครับ ตัวแปรต่างๆผมจะไม่อธิบายตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลิปนี้จะยาวเกินไป ตัวแปรที่มันมีเนี่ยมีค่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ทีละตัวนะครับ Carry มีไหมมี Total Distance มีไหมมี Ball Speed มี Club Head Speed มี Smash Factor มี Dynamic Loft มี Launch Angle มี Swing Path มี Face to Path มี Apex มี Total Spin มี Spin Axis มี Off Line ซ้ายขวามี Attack Angle หรือว่า Angle of Attack มี Face Angle มี Launch Direction ออกซ้ายออกขวามี Descent Angle มี Bounce and Roll คือวิ่งไปกี่หลามี Air Time มี Back Spin มีข้อมูลครบทุกอย่างขาดเหลืออะไรบ้าง บอกผมมา ผมว่ามันครบแล้วนะ ที่เหลือมันอาจจะเป็น detail ที่มันค่อนข้างที่จะต้องไปเรียนพวก Biomechanics แต่ว่าถ้าเราใช้งานแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยอยากวิเคราะห์ตัวเลข ไม่ค่อยอยากไปปวดหัวตัวเลขเนี่ย ภาพนี้ภาพเดียวเอาอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนี่หน้านี้ หน้านี้ก็เป็นกราฟิกต่างๆนะครับโชว์ ซึ่ง Launch Meter สมัยก่อนเนี่ยเขาจะโชว์เป็นกราฟิก แต่ตอนนี้ไม่อยากดูเป็นกราฟิกแล้วเราอยากดูเป็นภาพจริง ๆ แล้วมันโดนยังไงบ้างส่วนใหญ่ผมก็จะดูหน้านี้อย่างที่บอกนะครับ ดูหน้านี้ โอ้โห นี่ชัดเจนเลย ใครมีปัญหาตีไม่ดีเนี่ย มันจะรู้เลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ผมอาจจะตีส่งๆไปเรียบร้อยเนี่ยอีกนิดนึงนี่ shank แล้วเนี่ยเข้าคอ เห็นเลยว่าเข้าคอ แล้วก็เวลาตีผิดพลาดเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ทันทีนะครับ มันจะทำให้เราปรับสวิงปรับนู่นปรับนี่ได้อย่างทันท่วงที นะครับ ตัวแปรต่างๆมีอะไรบ้างครับ อันนี้มันให้เห็นการหมุนของลูกกอล์ฟ ว่าหมุนยังไงนะ อันนี้เห็นชัดเจนนี่ลูกกอล์ฟผมนะเนี่ย ไม่ใช่ลูกกอล์ฟแบบกราฟิกนะ เป็นลูกกอล์ฟผมจริงๆ นะครับ อันนี้เห็นข้อมูลทุกอย่างเลย นะครับ เห็นสนามไดเราใช้สนามไดของเขาก็ได้ หรือใช้สนามไดของ GH Pro ก็ได้ครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าตรงนี้ไม่ต้องติดสติกเกอร์นะครับ มันก็สามารถ มันใช้ AI นะครับในการหาหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าหน้าไม้นี่มัน มีความแม่นยำขนาดไหนนะครับ ก็เราสามารถ play ดูได้ทีละช็อตนะครับ อันนี้ผม เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยเป็นจุดเด่นของเขานะครับ เราก็สามารถดูได้นี่เข้าแล้ว เข้า Impact แล้วนะครับ ก็ได้ขีดเส้นสีเหลืองเนี่ยครับเป็นเส้นบอกตัวหน้าไม้ของตัว wedge ตรงนี้ครับ ก็เท่าที่ดูก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับ แล้วก็นี่เป็นตัว club path นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆลูกกอล์ฟมันก็พุ่งไต่ไปตามเส้นสีเขียวไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจับลูกกอล์ฟอยู่นะครับมันจับลูกกอล์ฟอยู่นะมันก็พุ่งไต่ตามเส้นสีเขียวเรื่อยๆตึ้งอันนี้ คือสตาร์ทปั๊บเนี่ยถ้ามี spin ปั๊บมันก็จะเลี้ยวตามนั้นนะครับ นี่เราก็จะเห็น แล้วที่สำคัญมากๆคือผมชอบนะผมจะเห็นตัวการหมุนของลูกกอล์ฟเนี่ย ทีละช็อตทีละช็อตไปเรื่อยทำให้ผมเข้าใจถูกว่าลูกกอล์ฟเนี่ยมัน spin จัดจ้านขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีนะครับ ผมได้ลองตีให้ spin
Ready.
มันมีสองอย่าง อันนี้จะลองให้ spin มันจัดจ้านนิดนึง ตีเป็นหมื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เดี๋ยวใส่ spin สักประมาณ10,000ขอ spin หมื่น อ่ะหมื่นจริงๆ มาแล้ว อ่ะเราลองมาดูกัน เดี๋ยวผมจะ play ทีละช็อตนะครับ ดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เส้น3ขีดนี้ 1 2 3 4 5 6 7 7 เฟรม ผมคลิกไป7เฟรมเนี่ยลูกกอล์ฟหมุนครบ1รอบแล้ว เดี๋ยวผมจะตีให้ spin มัน ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยเวลาตีปั๊บเนี่ยผมจะเห็นในตัว mark เนี่ยจำนวนเฟรมเยอะขึ้นจำนวนเฟรมเยอะขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า spin มันน้อยลง ถ้าจำนวนเฟรมเยอะแสดงว่าลูกกอล์ฟมันปั่นจีเร็วมากเลย อันนี้ขอสัก 5,000
Ready.
5,000 นะ5,500เมื่อกี้7เฟรมนะ7เฟรมหมุนครบ1รอบ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 นิดนิด14 14 เฟรม ครบ1รอบ นะครับ ก็มันทำให้ผมมั่นใจว่า spin ที่ผมอยากได้เนี่ย มันถูกต้องไหม ถ้าตีแล้วไม่มีอะไร รู้สึกว่าไม่ติดใจค่า spin ที่มันโชว์มาเนี่ย ผมก็จะปล่อยผ่าน แต่ถ้าติดใจปั๊บเนี่ยผมจะมา recheck ตรงนี้นะครับ เช่นเราตี เฮ้ยทำไม spin มัน wedge ทำไมเราตี spin น้อยจังอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราผมก็มา recheck ตรงนี้นะครับ ถ้า spin เป็นหมื่นเนี่ยเวลามันหมุนครบหนึ่งรอบเนี่ยมันใช้ไม่เกิน7เฟรม แต่ว่าถ้า spin น้อยกว่านั้นเนี่ยมันจะใช้เป็น 10 เฟรมนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้เช็ค driver ก็ได้นะใครต้องการตี driver ให้ spin ต่ำๆเนี่ยก็เช็คตรงนี้ มันจะหมุนช้ามากเลย ติ๊ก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 เนี่ยโอ้โหเยอะมาก อาจจะ 20 กว่าเฟรมกว่าจะหมุนครบ 1 รอบ อันนี้เป็นข้อดีของการใช้ ProTee VX นะครับ มันจะเห็นข้อมูลที่ชัดเจนมากๆ อีกเรื่องนี้ที่ผมชอบมากเลยครับ ตอนที่ไปที่ PGA Show เนี่ย มันสามารถ custom อันเนี้ยผม custom ให้ลูกค้า หน้าเนี้ยหน้าเดียวดูหมด แต่ว่าถ้าผมอยากจะ custom เองเนี่ย ผมก็แค่มาเลือกโฟลเดอร์ใหม่ แล้วก็เลือกสิ่งที่ผมอยากใส่เข้าไปโดยการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ นะครับ เราใส่อะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถยัดทุกอย่างเข้าไปในหน้าเดียว ถ้าจอทีวีใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถยัดทุกอย่างลงไปได้เลย ไม่ต้องไปคอยใช้ทีวีหลายๆเครื่องอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้เล่นหุ้น เราดูแค่กอล์ฟเองอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใส่ลงไปได้บ้าง Side Impact นี่ใส่ Side Impact เนี่ย เดี๋ยวผมเอามาวางกองๆไว้แล้วกันนะแล้วก็ใส่ไป Top Impact อ่ะใส่ไป ใส่เสร็จแล้วก็มาจัดระเบียบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มาจัด เราอยากดูอะไรก็ยกไปยกมาได้หมดนะครับ ผมว่ามันง่ายมากครับ เราไม่ต้องคอยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ยืนสวิงอย่างเดียวเนี่ยรู้หมดเลยนะครับ Top Path นะใส่ไป Top Path นี่ custom ไม่เห็นเลยนะครับว่าทำอะไรบ้าง Side Club Path นี่ข้อมูลเยอะจัด ข้อมูลมันเยอะจัดจนโอ้โหไม่รู้จะเลือกอะไรนะ swing video นี่ใส่ไว้ มีอะไรอีก Carry Optimizer Optimizer มันจะบอกว่าที่ club speed เราเนี่ยสามารถทำ ball speed ได้สูงสุดเท่าไหร่ตีประมาณ launch angle ประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ระยะทางไกลสุด Back Mapping อะไรเงี้ยครับ อันนี้ใส่ข้อมูลของมันก็ทำระยะของถุงกอล์ฟเราให้ว่าไม้กอล์ฟแต่ละเบอร์เนี่ยตีได้ระยะเท่าไหร่นะครับ Wedge Metric อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ฟังก์ชันนี้ผมว่าดีมากนะ มันจะให้เราเก็บสถิตินะครับในการตีว่าเอา wedge ของเราเนี่ยที่ full swing half swing quarter swing เนี่ยได้ระยะทางกี่หลา โดยเราจะต้องซ้อมนะครับทั้ง full swing half swing quarter swing นะครับของ wedge 4 อุปกรณ์นะครับ อันนี้มันตรงตามตำราของ Dave Pelz เลยนะครับ คือ Dave Pelz เนี่ยเขาจะขึ้น backswing เนี่ยทั้ง full swing half swing quarter swing นะครับ แล้วก็มาหาระยะเท่าไหร่ เราเอาไปใช้ในการเล่นลูกสั้น ระยะอาจจะต่ำกว่า100หลาอะไรเงี้ยครับ โดยการเปลี่ยน wedge ไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนการขึ้น backswing ไปเรื่อยๆครับ อันนี้มี4 wedge lob wedge sand wedge gap wedge pitching wedge นะครับ คูณด้วย3 backswing นะครับ4 32 เราได้ระยะที่แตกต่างกัน 12 ระยะที่แตกต่างกันนะครับ เอาไว้ใช้ในการตีลูกสั้นเนี่ยให้มันมีความแม่นยำมากขึ้น ไว้ซอยระยะในการตีลูกสั้น ตั้งแต่100หลาลงไปนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราจะตีแบบลูกสั้นเนี่ยเป็นหลัก 5 หลาได้ เช่น100หลา 95 90 85 80 อะไรเงี้ยครับผมซอยได้เยอะ นี่ไม่รวมการจับโช้คนะ ถ้าเราจับโช้คตามตำราของ Dave Pelz เนี่ย จับเต็ม grip หรือว่าจับครึ่ง grip อะไรเงี้ยมันจะได้ระยะทางที่แตกต่างกันอีกนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ Wedge Metric แล้วก็มีอะไรอีก มีตัว ball spin video นี้มันให้เห็นว่าเมื่อกี้ที่เราตีไปลูกกอล์ฟหมุนลักษณะไหนนะครับ หมุนแบบรอบแกน X หรือว่าหมุนมี spin axis หมุนเอียงอะไรเงี้ยครับ นี่มันมีทั้งรูปจริงแล้วก็กราฟิกให้ดูนะครับ มี 2 อย่างเลือกดูแต่ผมชอบดูแบบที่เป็นรูปจริงมากกว่า มีตัว ball spin Variator นะครับมันโชว์ให้เราเห็นว่ามัน mark ตรงไหนในการ จับ spin ของลูกกอล์ฟมันเอาตัว AI เนี่ยไป mark ลูกกอล์ฟตรงไหนนะครับ โชว์ให้เราเห็นนะครับ แล้วก็จะมีตัว Top Flight Path นะครับว่าลูกกอล์ฟเนี่ยมันสตาร์ทพุ่งไปซ้ายไปขวา ไปตรงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีตัว Side Flight Path ก็คือมองด้านข้างว่าลูกกอล์ฟมันพุ่งยังไง เหมือนเครื่องบินขึ้นลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีตัว Driving Range นะครับ Driving Range Driving Range เราใช้ GH Pro ได้หรือว่าเราย้าย Driving Range ไปอยู่หน้าจอก็ได้นะครับ ตัว Dispersion นี่มาละ เอาอะไรอีก ตัว Multi Flight Path มาแล้ว นะครับ แล้วก็มี data table นะครับ มันก็จะมีทำ stat ของตัว เหล็กที่เราตีเหล็กต่างๆ ว่ามีค่า average เท่าไหร่ standard deviation เท่าไหร่ มี max min ด้วยนะ มี max min ด้วยนะครับทำ stat แบบจริงจังมากๆเลยนะครับ จริงจังมากๆเลย แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละตัวมี Club face heat map Club face heat map เนี่ยมันเป็นร่องรอยในการตีของเราเนี่ยหลาย ๆ ลูกนะครับ ถ้าเราตีเข้าจุดเดียวเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้แค่วงเดียว แต่ถ้าเราตีแบบโดนปลายบ้างโดนโคนบ้างโดนนู่นโดนนี่บ้างเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นร่องรอยในการตีนะครับ ร่องรอยในการตีตรงนี้ถ้าเราไปดูที่ตัวร่อง wedge ดูที่หน้า wedge ของเราก็จะเห็นว่าโอ้โห รอยโดนลูกนี่สเปะสปะไปหมดเลยครับ พอเราเลือกที่เราอยากดูได้ปั๊บเนี่ยเราก็แค่มาจัดระเบียบ ให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็ล็อกมันนะครับเหมือนที่ผมจัดระเบียบไว้ที่ตรงนี้ หน้านี้คือหน้าที่ผมเซตให้ลูกค้า เนี่ยผมใช้หน้าเนี่ยพอแล้วใช้งานพอแล้ว นะครับ อันนี้คือข้อดีของ ProTee VX ตัวแปรครบดูง่ายเข้าใจง่าย มีภาพเดียวให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการตีช็อตเมื่อกี้ว่ามันมีความผิดพลาดอะไรแล้วเราจะสามารถแก้ไขได้อย่างไงนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดออกรอบนะครับ ผมสามารถมาคลิกเปิดจากตัว โปรแกรมของ ProTee VX ก็คือชื่อ ProTee Lab นะครับ คลิกตรงนี้มันเปิด GH Pro ให้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องคอยเข้าออกนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือว่าเราสามารถออกรอบไปแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ได้ ระหว่างออกรอบดูความผิดพลาดก็ได้ว่าช็อตเมื่อกี้ตีไม่ตรงตีไม่ on มันเพราะอะไร นะครับ เพราะมีทั้งวิดีโอวงสวิง3มุม แล้วก็มีภาพวิดีโอตอนที่ ไม้กอล์ฟเข้ากระทบลูกนะครับ อันนี้ผมเซตออกรอบหลุมเดียวพอ หลุมพาร์ 3ระยะ 166 หลา ใช้พัตเตอร์นี่มันเห็นเลยว่าโอ้โหเข้าแบบเป๊ะมากเลย โอ้โหหลุมพาร์ 3ตีลงเนิน ลงเนิน 26 หลา เหล็ก 7อย่าโดนเต็ม โดนเต็มนี่เรียบร้อย แล้วมันไม่ใช่เหล็กอื่นอ่ะ อ๋อขี้เกียจหยิบ โอเค ดูความไวของลูก พุ่งออกไปเร็วมาก ออกขวาแล้ว โอ้โห บอกแล้วอย่าโดนเต็มทะลุเลย จะตี 130 กว่าดันตีไป 150 เรียบร้อยเลย เมื่อกี้ก็เห็นนะครับว่าช็อตมันออกขวาชัดเจน ออกขวาเพราะอะไร outside in หน้าไม้เปิดลูกสตอตออกขวา spin axis เท่ากับ 11 โอ้โห เลี้ยวแน่นอน ออกขวา แล้วไงต่อ สังเกตความไวนะครับ ความไวของ
Ready.
ตัวเซ็นเซอร์มันค่อนข้างไวมาก ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่ที่ 36 หลา 36 หลาก็น่าจะประมาณนี้ โอ้ ลืมเผื่ออยู่ใน rough เวลาเล่น GH Pro เนี่ยเราไม่ต้องใช้หญ้าแบบเกาหลีก็ได้ครับ เราต้องตีให้แรงขึ้น ตอนนี้ต้องตี
Ready.
22 หลา อยู่ใน rough นิดนึงก็ตีแรงขึ้นนิดนึง 22 หลา โอเค แล้วก็มาจบด้วยพัตเตอร์เมื่อกี้ผมก็ได้เห็นช็อตที่ตีเมื่อกี้นะ outside แล้วก็ outside in ลูกออกซ้าย อันนี้ก็เราจะเข้ามาพัตต์ละ พัตต์ก็มาพัตต์ที่กรีนจริงๆก็ได้
Ready.
เหลือประมาณ 12 ฟุตก็ประมาณชนจอพอ น้ำหนักแค่ชนจอก็โอเคละ เรียบร้อยลง เพลินมากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันจับไวมากทำให้เราไม่หงุดหงิดนะครับ ตีแต่ละช็อตก็ตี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 ต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ ProTee VX นะครับ ใครสนใจนะครับ เขายกให้ตัวนี้ราคาแบบ โอ้โห ราคาดีมากนะครับ สมเหตุสมผลข้อมูลครบถ้วนอย่างที่บอกเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ราคา 298,000 นะครับ สั่งซื้อได้ที่ Home Golf Simulator by Chalermwong นะครับ หรือเบอร์ 0919935954 ครับ